สัตว์โลกน่ารู้มาแล้วค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉันโซล่าเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ ออกเดินทางรอบโลกเพื่อคัดเลือกสุดยอดสัตว์ไปกับรายการสัตว์โลกน่ารู้ วันนี้เราจะไปญี่ปุ่นกัน เราจะไปพบกับสุดยอดสัตว์ popular ประจำหาดโคลนนั่นก็คือปลาตีนค่ะ
อะโซล่าโซล่าโซล่าใครกันเหรอที่เธอพูดถึงเนี่ย ฮะปลาตีนอะไรกันเหรอฮะ
อ๋อ ก็ปลาตีนยังไงล่ะ เขาอาศัยอยู่บนหาดโคลนบริเวณกว้างที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำลงยังไงล่ะ
อ๋อคู่แข่งของฉันวันนี้คือหนุ่มป๊อปที่อาศัยอยู่บริเวณมหาสมุทรนั่นเองอะเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เขาก็คือคุณปลาตีน
โอ้ยคุณปลาตีนเขาจะกระโดดในโคลนเหมือนตัวตลกหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอาล่ะคุณปลาตีนเนื้อหอมฉันจะไปโยนมัฟฟินเล่นกับคุณก็แล้วกันไปแล้วนะแน่นอนเลยเดี๋ยวเจอ
ฮะ เฮ้ยแต่เขาจะไม่เจอมาฟินเลยสักอัน
<laughs> นี่ต้องเป็นบริเวณที่ปลาตีนอยู่แน่ๆเลย โอ้ยแต่มันโคลนทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้เยอะแยะ
น่าเล่นเนอะเธอว่าไหมล่ะ
โอ้ยนั่นใครนะฮะโอ้ไอ้ยะคุณปลาเหรอครับหรือว่าคุณกบแล้วเอาคุณปลาตีนแน่ๆเลยคนนี้
ใช่ ฉันเองแหละ ฉันคือสุดยอดสัตว์ popular ประจำหาดโคลน แน่นอนฉันคือปลาตีน ฉันอาศัยอยู่ในโคลนบนหาดโคลนแห่งนี้ ฉันยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการกระโดดอีกด้วย ดูนะ โอ้เยี่ยมไปเลยไหมล่ะ ฉันกระโดดสูงถึง 30 เซนติเมตร นั่นมันสูงกว่าขนาดตัวฉันอีกนะ โอ้ดูสิเฮ้อฉันขอโทษ ฉันยังไม่ได้บอกขนาดตัวฉันเลยอะ วัดจากหัวจดหาง ฉันยาว 20 เซนติเมตร อีกเหตุผลที่เรา popular ก็คือจุดน้ำเงินตามตัวของเรา แล้วก็รวมถึงตาอันแสนน่ารักของฉัน เธอสังเกตไหมว่า ตาดำของฉันนั้นเป็นรูปหัวใจด้วยล่ะ สุดยอดไหมล่ะ ในญี่ปุ่น สายพันธุ์เราจะอาศัยอยู่บริเวณปากน้ำทะเลอาริอาเกะเท่านั้น ความแตกต่างของระดับน้ำขึ้นน้ำลงที่นี่สูงที่สุดในญี่ปุ่นเลย เมื่อน้ำลด ฝูงปลาตีนฝูงใหญ่จะปรากฏออกมาให้เห็น และมันก็เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย เธออาจจะไม่เชื่อ แต่ฉันคือปลาชนิดหนึ่ง ฉันอยู่ในตระกูลปลาบู แต่เธอคงสงสัยว่าฉันหายใจยังไงเมื่ออยู่บนบก ถ้าฉันคือปลาแล้วล่ะก็ ขอบอกไม่ต้องห่วงเลย ที่ฉันต้องทำก็คือแค่เหงือกชุ่มชื้นโดยให้น้ำบางคราวฉันจะหายใจผ่านผิวหนังได้อีกด้วยนะ ความแตกต่างอีกอย่างระหว่างฉันกับปลาก็คือครีบของฉัน ฉันใช้มันแทนเท้าเพื่อเคลื่อนตัวไปมาแบบนี้ไง ฉันเป็นปลาแต่ฉันก็เดินบนบกได้ สุดยอดไปเลย ว่าไหม ถ้าเธออยากจะดัง อย่างน้อยเธอก็ต้องทำแบบนี้ให้ได้นะ ขอบอก
โอ้โหยหน้าตาน่ารักน่าชัง ตาดำเป็นรูปหัวใจอีกซะด้วย ผมรู้แล้วว่าคุณดังได้ยังไงเนี่ยฮะและยิ่งไปกว่านั้นนะ นี่คุณเห็นวิธีที่เขาเดินด้วยครีบหรือเปล่า เป็นเอกลักษณ์ซะนี่กระไลเออแต่ช้าก่อนช้าก่อน คุณปลาตีนคือว่า คุณเป็นปลาชนิดหนึ่งใช่ไหมล่ะครับ แต่ทำไมคุณมาโผล่บนบกอะมาทำอะไรบนนี้ ทำอะไรเหรอครับ มีธุระอะไรไม่ทราบฮะ
ฉันอยากให้เธอถามพอดีเลย ดูเวลาฉันเดินนะ เธอเห็นคอฉันเคลื่อนไปมาไหม ฉันกำลังมีความสุขกับการกิน บนหาดโคลนนี้เต็มไปด้วยสาหร่ายหลากชนิด สาหร่ายที่เธอมองไม่เห็น นี่ก็คือสาหร่ายเซลล์เดียวจำพวกไดอะตอม นั่นก็คือสิ่งที่ฉันกินเป็นอาหารละ โอ้ อร่อยจังเลย มีไดอะตอมบนผิวโคลนนี้เต็มไปหมด เวลาเราออกหาอาหาร เราจะไปไม่ไกลจากรังของเราประมาณ1 เมตรเท่านั้น เราไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ เพราะฉะนั้นเราจึงกระโดดแบบนี้ การกระโดดทำให้คนอื่นรู้ว่านี่คืออาณาเขตของเรา อย่าได้เข้ามาถ้าไม่ได้รับอนุญาต เธอเข้าใจแล้วหรือยัง แต่ก็ยังมีพวกรั้นจะเข้ามาที่นี่ มันก็เลยกลายเป็นการต่อสู้เกิดขึ้น ฉันอ้าปากกว้าง เห็นไหม บางครั้งฉันก็กัดเข้าให้ ฉันดุได้เหมือนกัน นี่แน่ การเคลื่อนที่สุดพิเศษของฉันก็คือการกระโดดจู่โจม การต่อสู้แบบนี้จะพบบ่อยในช่วงฤดูผสมพันธุ์ของฉันละ นั่นไงฉันละฝั่งซ้าย เห็นไหม ฉันกำลังขอผู้หญิงเข้าหอละ ฉันจะสั่นหางแล้วก็ชูครีบด้านหลังขึ้น นั่นก็คือการขอแต่งงานด้วยการเต้นรำนะจะบอกให้ เอ๊ะ นั่นหนุ่มข้างบ้านนี่มันพยายามจะแย่งผู้หญิงของฉันไป อย่าแม้แต่จะคิดนะ ถอยไปเลย ฉันสู้จนสุดใจขอบอก แต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงจะชอบความแข็งแกร่งของฉันแฮะ เราก็เลยเข้ารังและครองรักกัน ที่รักจ๋า อ๋อ ฉันลืมบอกไปว่าฉันก็มีเพื่อนและครอบครัวบนหาดโคลนนี่เหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันจะมาเล่าให้ฟัง
เพื่อนสัตว์โลกน่ารัก พบกับนกกระสาปากพลั่วนักล่าผู้เด็ดเดี่ยว อาศัยอยู่บริเวณบึงน้ำแถบแอฟริกา ตัวเมียกำลังนั่งนิ่งดูราวกับรูปปั้นไม่มีผิดเลย จุดเด่นของนกกระสาปากพลั่วก็คือจะงอยปากขนาดใหญ่ มันเป็นนกในตระกูลนกกระสา จะงอยปากที่คล้ายรองเท้ามันจึงได้ชื่อนี้มา ตัวนี้ควรจะล่าได้แล้วนะ แต่เธอก็ยังนั่งนิ่ง เอ๊ะ หลับหรือเปล่านะ เอาไม่สิ ตายังเปิดอยู่เลยนี่ แต่ก็ไม่กระพริบแม้แต่นิดเดียว ตาจ้องอยู่ที่บึงปลา ต้องใช่แน่ๆเลย ดูสิฟองในน้ำ โอ้เห็นชัดเลย นั่นไงปลา โอ้มันได้ตัวใหญ่ไปกินน่ะ คุ้มใช่ไหมกับการรอคอย
เดี๋ยวคุณปลาตินกระโดดคอแต่งงานช่างโรแมนติกจริงๆ ไม่แปลกเลยที่เขาจะ popular ขนาดนั้นน่ะ เขาเจ๋งจริงๆเลยนะวันเดอโร สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้เดี๋ยวรอก่อน ขอโอกาสฉันสักหน่อยสิ ฉันก็กระโดดโลดเต้นได้เหมือนกันนะ กระโดดแล้วก็เต้นได้ด้วย กระโดด กระโดด แล้วก็เต้นเต้นเต้นอ่ะฮะฮะ
พอเหอะพอเหอะ แต่ฉันก็ยังสงสัยว่าแล้วมีปลาชนิดไหนอีกไหมนอกจากวันเดอโรแล้วก็คุณปลาตีนที่กระโดดบนบกได้แบบนั้นน่ะ
ฮะ ฮะ
เธอคิดว่าฉันเจ๋งเหรอ ขอบใจนะ แต่จริงๆแล้วก็มีปลาตัวอื่นที่กระโดดได้เหมือนกับฉันนี่แหละ แต่ก่อนอื่น ขอฉันแนะนำเพื่อนที่อาศัยอยู่บริเวณทะเลอาริอาเกะเหมือนฉันก่อน เขาก็คือปูก้ามดาบ ก้ามของตัวผู้เนี่ยใหญ่มากๆเลย ดูเขาเดินสิ โบก้ามใหญ่ๆไปมา นั่นเขากำลังจีบผู้หญิงอยู่นะ ปูก้ามดาบชอบกินอะไรเหมือนกันกับฉัน มันกำลังเดินเข้ามาหาฉัน โอ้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 ออกไปนะออกไป นี่คืออาณาเขตของฉัน เราไม่ต้อนรับ ถอยไปเลย เพื่อนตัวเล็กเนี่ย ไม่ใช่ลูกของเราหรอกนะ แต่เขาก็มาจากตระกูลปลาบูเหมือนกันกับฉันนี่แหละ นั่นก็คือ Shuttle Hogfish ตัวยาว 10 เซนติเมตร ขนาดตัวของเขาเล็กกว่าฉันตั้งครึ่งหนึ่งแน่ แต่เขาจะรู้จักกระโดดไหมนะ ไหนดูสิ โอ้ เขากระโดดได้เหมือนกัน แต่แน่นอนว่าไม่ได้เก่งไปกว่าฉันหรอก พวกเขากินสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างกุ้งตัวเล็กๆ แล้วก็แมลง แต่เราน่ะ เป็นมังสวิรัติ เรากินแต่สาหร่าย เราก็เลยไม่ต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งอาหาร และฉันก็ยังมีคู่แข่งที่กระโดดเก่งเหมือนฉันอีกด้วยนะ ที่นี่ก็คือเกาะในประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าไปทางใต้อีกนิดหน่อย ที่นั่นน่ะนะ ชายฝั่งเต็มไปด้วยหินทั้งนั้นเลย แล้วก็ดูแตกต่างจากที่ที่ฉันอยู่โดยสิ้นเชิงเลยล่ะ มาดูคู่แข่งของฉันกันดีกว่า คู่แข่งตัวฉกาจของฉันอยู่บนหินนั่นละ ชื่อของเขาตลกมาก โยเดเรกะเกะ ซึ่งก็แปลว่าผ้ากันเปื้อนของเด็ก เขาจะติดหนึบบนหิน โดยมีตัวดูดคล้ายผ้ากันเปื้อนบนอก ระหว่างกินสาหร่ายที่ติดบนโขดหิน ดูตอนคลื่นซัดนะ และแล้ว ดูเขากระโดดสิ เขากระโดดไปยังหินอีกก้อนนึงได้อย่างสบายๆอ๋อแล้วก็ดูพวกเขากระโดดกลับมาทั้งหมดสิ พวกเขาคือคู่แข่งที่ใช้หางในการกระโดดของฉันเลยนะ แต่ไม่ว่าเขาจะกระโดดได้ดีสักแค่ไหน ถ้าเขาสนเพียงสาหร่ายที่ติดบนก้อนหินแล้วล่ะก็ พวกเขาก็คงมาอยู่บนหาดโคลนไม่ได้หรอก ฉันเดาว่านั่นทำให้ฉันเป็นสัตว์สุด popular ประจำหาดโคลนนะ ฉันนี่แหละคือที่หนึ่ง
วันเดโลการแข่งขันเป็นไงบ้างล่ะ
มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะคุณปลาติงเขามีตารูปหัวใจอะสิ
<laughs> ฉันว่าถึงเวลาที่ฉันจะประกาศสัตว์สุด popular ประจำหาดโคลนแล้วล่ะนะ และผู้ชนะก็คือ สัตว์ที่โลดเต้นบนบกแม้ว่าเขาจะเป็นปลา คุณปลาตีนค่ะ ขอมอบการ์ดสุดยอดสัตว์โลกน่ารู้ประจำสัปดาห์ให้ไปเลยค่ะ
อ๋อเอาล่ะถ้าอย่างนั้นฉันไม่ไปคลุกโคลนหรอกนะฉันไปนอนอาบแดดบนชายหาดดีกว่าแล้วไปเป็นหนุ่มป๊อปที่นั่นซะแทน นี่ เป็นไงบ้างอะ
ตามสบายเถอะนะวันเดอร์ และก็หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้ว ลาก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ